ทีเด็ดมันต้องอันนี้ อร่อย เอา
เผ็ดจ้ะ
สวัสดีครับผมอยู่วันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับคือวันนี้มิกมีเรื่องน่ายินดีนะครับผมคือช่องเราถึงหนึ่งแสน sub แล้วเย้ คือมิกดีใจมากเลยเว้ยคือไม่คิดว่ามันจะถึงหนึ่งแสน sub ได้ไวขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมขอบคุณมากครับที่คอยสนับสนุนมิกมานะครับผมก็มิกโพสต์ไปใน Facebook นะครับว่าถ้ามันถึงหนึ่งแสน sub มิกจะทำคลิปที่ไม่เกี่ยวกับเกมนะครับวันนี้มิกจะมาทำยำฉลองเลี้ยงทีมงานกันนะครับผมอยากกินนะ
ไม่
ได้
ทำไมอ่ะมิกทำเองเลยเป็น อี พี แบบอร่อยฉลองไงเลี้ยงฉลองไง
แน่ใจ
แน่แน่ไม่มีพี่เลนไม่มีพี่เลนเราเตรียมพริกมาแล้วประมาณสองร้อยกว่าเม็ดสองร้อยกว่าเม็ด เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบมาก่อนนะครับ มาแล้วนะครับผมวัตถุดิบเรานะมีใครกินเผ็ดไหมมีกินเผ็ดกี่คนอ้าวไม่กินกุ้งไอ้แม็กไม่กินเผ็ดอันนาไม่กินปลาร้าทำยังไงดีวะไอ้แม็กมาช่วยทำไง
ขึ้นเหรอ
ไม่ช่วยจับ
มึงมายืนปัดแมงวันดีกว่า
ปัดแมงวัน
เริ่มแรกเลยเราต้องน้ำตาลสามป่ะ
สามเสร็จสักสามช้อน
แล้วก็ใส่น้ำปลาช้อนครึ่งนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพี่นุ๊กต้องชิมด้วยนะพี่ไม่ต้องทำหน้าแย่หรอก ก็เราอยู่กันแค่นี้ผมทำตั้งเยอะแล้วก็อะไรนะ
มะนาว
มะนาว แล้วก็น้ำปลาร้า
อ่าอันเนี้ยโอเคละ
แล้วไงต่อ
อ่าชิมก่อนก็ได้หรือจะใส่พริกเลยก็ได้อ่ะ
ใส่พริกก่อนใส่พริกก่อนใส่พริกไม่ ทีเด็ดมันต้องอันนี้ โอ้ทุกคนดูดิโคตรน่ากินนะ โอ้โหมันโคตรน่ากินเลยว่ะทุกคนตายแน่
โอเคปะโอเคปะ
เผ็ด พี่พี่มาลองชิมหน่อยดิ
ทำไมวะ
ผมว่ามันได้หรือยังลองชิมหน่อยชิมหน่อย
หาเรื่องหาเรื่องเลยแท้
เป็นไง เป็นไรเป็นไร อร่อย
ใส่พริกไปกี่เม็ด
<laughs>
โอ้ย
ใส่นี่ก่อน
เอาผมใส่หอมแดงก่อนนะครับ
ไปเลย
ใส่กุ้งสดแล้วก็กุ้งสุก แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปโอ้โหทุกแค่นี้ก็น่ากินแล้วว่ะไม่อยากให้ทุกคนได้ชิมไวๆ
ไว้ใจได้อีกปะเนี่ย
ได้อร่อยชัวร์ แบบนี้เราไม่ต้องซื้อกินแล้วทำเอง สองพันเองสองพันเอง
สองพันเอง
<laughs> <laughs> แบบนี้เราไม่ต้องซื้อเองแล้วปลาหมึกมีใครชอบกินปลาหมึกปะ แล้วก็หอยแมลงภู่มีใครไม่ไม่กินหอยแมลงภู่ปะกินหมดทุกคนใช่ไหมไม่น่ากินหมดทุกคนไม่อยากให้ทุกคนได้ชิมไวๆแล้วอ่ะ โอ้วันนี้พี่มีความสุขมากเลยได้เลี้ยงฉลองทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดสองเดือนเอาละครับเราเริ่มตักใส่จานเลยนะครับผมเพราะว่าทีมงานเริ่มจะรอกันไม่ไหวแล้วนะ นี่ โอ้โหน่ากินว่ะ เอาละครับผมนี่ก็เป็นโฉมหน้ายำโคตรเผ็ดพริกสองร้อยเม็ดนะครับก็ก่อนที่เราจะให้คนอื่นชิมนะเดี๋ยวไม่จะชิมเองก่อนนะครับผมก็อยากรู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า ไปเราเริ่มจากอันไหนก่อนดีเราเริ่มจากอันนี้ก่อนไหมหอยแมงภู่ อร่อย ลองไส้กรอกก่อนดีกว่า
ยำอร่อยไม่อร่อยเขาบอกให้ชิมที่น้ำอ่ะ
ใช่เหรอ อืมไส้กรอก แม่งแสบลงไปในคอ อย่างชอบ อร่อยอร่อย โอ้เผ็ดแต่อร่อยอยู่อร่อยอยู่ พริกแห้งกินไงอ่ะ
เคี้ยวเลย
เดี๋ยวเราจะมาให้ทีมงานกินนะครับผมว่าฝีมือเราว่าอร่อยขนาดไหนเขาเป็นผู้จัดการ แบบในดวงใจมิกเลยนะครับผมเชิญครับผมผู้จัดการหนุ่มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ผมเห็นพี่ดูแลผมมาตลอดสองเดือนผมก็เลย
ครับผม
ทำยำมาให้พี่
อ่ะ
คือผมอะทำสุดฝีมือเลย
เปรี้ยวเปรี้ยว
อร่อยเขาเรียกว่าเออภาษาอีสานเรียกว่านัวนัว
นัว
อ่ะพี่ลองชิมดูลองชิมดู
อื
อร่อยไหมเปลือกกินไม่ได้นะพี่
ม อืม
อร่อยไหม
ดีครับ
อร่อยไหมดีเหรอ
ดีครับ ดึกน้ำน้ำ
เอาน้ำน้ำน้ำพี่น้ำน้ำอะไรบอกบอกคนดูหน่อยว่าฝีมือผมเป็นไง ผมไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยผมเนี่ยตั้งใจจริงๆอันเนี้ยบอกกับคนดูหน่อยฝีมือเป็นไง
ถ้าเป็นคนกินเผ็ดก็น่าจะชอบนะแต่พอดีบางคนไม่ได้กินเผ็ดเยอะ
กินเผ็ดได้กินเผ็ดไม่ได้ก็กินได้เหมือนกันผมทำแบบเขาเรียกว่าครึ่งๆกลางๆใช่ไหม
มั้ง โชคดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับเราก็มานั่งกินต่อให้หมดครับ เดเซิร์ตบ้านอยู่แถวนี้พอดี
ใช่
คือไม่ได้อยู่นี่นะบังเอิญเดินผ่านปากซอยมิกเห็นพอดี
เออใช่
ก็เลยมาให้ชิมกูอะทำยำฉลองแสน sub มาเว้ย
จริงเหรอพี่ยินดีด้วยนะ
และกินคือตอนแรกอ่ะมีอยู่สี่จานเชื่อไหม
เชื่อ
กินหมดแล้วเหลือจานเดียว
จริงเหรอ
มึงมาทันโชคดี
โอ้โชคดีว่ะ
กูให้มึงครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
กูแบ่งให้มึงครึ่งหนึ่ง
คำเดียวก่อนก็ได้
อ่าช้อนช้อนช่วยกันกินเออไม่ใช่ช่วยกันกินให้กินนิดนึงอ่ะ
ได้ได้
อร่อยจริงอร่อยจริงกูทำเองกับมือเลยอร่อยปะ
ไม่อะ แต่ก็พอกินได้
อ๋อ
เออ
เชื่อไหมว่ารสเนี้ยเป็นรสเดียวกับ After ยำเลยที่โด่งดังเคยกินปะ
ไม่เคยอะดิ
เนี่ยรสอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
จริงเหมือนมึงได้ไปพัทยาแล้วกิน After ยำจริงๆ
เอ้ยงั้นผมไม่ไปกินเละร้านนั้นอะ
อ่าโอเคเดี๋ยวฝากฝากผลงานหน่อยกินกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวฝากให้ฝากผลงาน
YouTube ผมเหรอเกสเตอร์ครับ YouTube หล่อๆหน่อย
ใครที่อยากติดตามนะครับช่อง Get Search นะครับ YouTube ทำ YouTube อยู่นะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับนิมิก
อร่อยมากเลยเอาไปเอาสักครึ่งปะ
ไม่เอาแล้วพี่
แม่งยืน
ไม่หันมามองเลย
มันเดินซื้อซื้อเอ็ดตลอดพี่มาร์คพี่
ไม่เอาไม่กิน
กินกันนิดนึงอร่อยนั่ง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 ก่อนนั่งก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เครียด อะไร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผม
น้าใหม่ครับฝากตัวด้วยครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ผมเห็นช่อง YouTube ของพี่อ่ะกำลังมาแรงกันนี่
ไม่
ชื่อ
เบคอนมีมาร์คแซด
อืม
เพิ่งมาเพิ่งมา
ผมอยากให้พี่กินยำคำนึงอ่ะผมป้อนผมป้อน
แป๊บนึง
กินกินกินพี่กิน เป็นไง อ๋อเอาอีกอ้าปากเอาอีกเป็นไงชอบชอบ
ไม่ โอ้โห
โดนแก๊งเหรอโอ้โหโดนแก๊งเหรอ
โอ้โห
เอาไปไร
มันหมดแล้ว
เอา
โอ้เผ็ดจ้ะ
จริงๆเรามีคนหนึ่งเว้ยที่อยากให้มานะเว้ย เกมโค เฮ้ยต้องไปเรียกต้องไปเรียกคลิปนี้ขาดเกมโคไปไม่ได้ เกม เปิดประตูให้หน่อย
ไม่เอา
ไอ้ข้างล่างเขาจ้างพริตตี้กันอ่ะ เออ
จริงปะเนี่ย ไหนพี่เตี้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไอ้อยู่ข้างล่างเอ้ยเขาจ้างมาคนนึงโอ้โหนมยังใหญ่เลย
ใช่เหรอ
ไปไป
นั่นไหนพิตตี้กลัว
ฮะ
ไม่รู้กันไหนพิตตี้กลัว
เอ้ยแม็กแม็กแม็กข้างหลัง พริตตี้
โอ้ยกูกูขับเลย
เดี๋ยว
ไหนอ่ะไม่
พริตตี้หนุ่ม
โอ้โหไม่บอกให้หมดอ่ะ
นมใหญ่
โอ้โหนมใหญ่จริง
กูอะฉลองแสน sub ทำยำ
แล้ว
ทำยำมาเลี้ยงเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลยมาแบบให้มึงชิมดู
กินไม่ได้
แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ทำช่อง YouTube ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
ประสบความสำเร็จไหม
ใกล้เซ็ง หยอกหยอกก็โตขึ้นเรื่อยๆก็ฝากช่องด้วยนะครับเบคอนเจมโค
อ่าฝากฝากช่องนิดนึงฝากช่องนิดนึง
Channel นะ
กินด้วยกันกูจะชวนมึงมากินเป็นเพื่อนเฉย
ใส่พริกขนาดนี้คิดว่ากินได้ได้เหรอ
ใส่นิดเดียวสีผสมอาหารกูมาหลอกคนดูอ่ะลองกินอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
พี่ พี่ให้ชิมเลยเหรอ
อ่ะเอ้ยกูเอาพิตตี้มาให้มึงจริงพิตตี้ป้อนป้อนนั้นป้อนป้อนพี่เจมส์หน่อยครับ
ปลาหมึกสุกๆนะสุกๆมึงตักอย่างนี้กูกินเองดีกว่า
เออพิตตี้พิตตี้เขารู้งานจริงครับเขารู้งานจริงครับ
ถ้ามึงบอกกูไม่ลงหรอกมึงเชื่อกูไหม
อืมแม่บริการดี พอพอพออ่าพอละขอบคุณมิตตี้มากนะครับผม เจ็บคอเหรอ
แสบคอ มึงใส่พริกมึงเอาคนกินตายเลย
สองร้อย
สองร้อยเมตร
ไอ้ลองกุ้งหน่อย
แสบ คือกูไม่รู้รสอะอะไรเป็นอะไรแต่เข้าไปคือแสบตรงไหนนี่เยันนี่แล้ว
อ๋ออ๋อมึงไม่ได้กินข้าวเช้ามาเนี่ย
แสบ เออเนาะ
เอาข้าวเหนียวมาหน่อย
โอ้โหมีข้าวเหนียวด้วย
มึงไม่ได้กินข้าวเช้ามามึงเลยแสบคอไอ้ใครเอาข้าวเหนียวมากินกับยำไก่ทอดมาหน่อย อ่ะกินได้แล้วใช่ไหมยำ ทีเด็ดอยู่ที่ยำทีเด็ดอยู่ที่ยำ
กูจะท้องเสียเนี่ยกูกลับเข้าไปในห้องอ่ะ
อืม
โอ้
อร่อย
โหเดี๋ยวชิมกัน อืม
อร่อย
เฮียเผ็ดจัด
<laughs> อร่อยปะเอาจริงเอาจริง
ลอยลอย
อร่อยอยู่ใช่ไหม
อืมแต่เผ็ดไปหน่อย
หน่อยเดียว
ถ้าอีกหน่อยคือกินไม่ได้เลยหน่อยเดียว
คือข้างหลังอิจฉาตายแล้ว
หิวน้ำลายน้ำลายไหลเต็มกล้องแล้วโอ้
พี่เจมส์ได้กิน มามามานั่งกินมากินมากินมากินมีข้าวเหนียวมีไก่ทอดด้วยมามา กินช่วยกินให้หมดกินให้หมดเลยมิกไม่อยากทิ้งไงเราต้องกินหมดเป็นคอนเซ็ปต์จริงๆมาช่วยกินหมด
อร่อยจริงว่ะไก่
นี่ไง
ไก่ซื้อที่ไหนวะเม็ก
ยำอร่อยไหม
ไก่ซื้อที่ไหน
พี่ทำมะเนี่ย
ไก่ปากซอย
ไก่ปลาซอยเหรอ
ไอ้เหี้ยข้าวเหนียวจิ้มยำอร่อยจริงเป็นไง
เออแต่ข้าวเหนียวกินกับไก่ก็อร่อยนะจะได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยกินยำด้วยกินยำด้วยไปหนึ่งไปหนึ่ง ช่วยถ่ายงานช่วยงานนิดนึง
ซัดไก่ไม่หยุดเลย
กำลังอร่อยเลย
ยำเริ่มไม่ตักแล้วนะ ก็มีขอบคุณทุกคนนะครับหนึ่งแสน sub นะครับผมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมากนะครับผมก็อยากให้สนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับสองแสน sub เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะครับผมก็จะเป็นคลิปแนวนี้แหละมันไม่มีงบอะไรทำเว้ยเพราะว่า คลิปที่แล้วเราให้ที่บ้านไปนะครับ ถ้าทุกคนช่วยสนับสนุนเราก็จะมีงบมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมก็เจอคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้
เอาเลยพี่ อิ่มแล้ว
ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผม